งูงูเขียว
งูเขียวเนาะ แต่ว่ามาสองเทื่อแล้วที่หำมื้อนี่
โดสองตัว
โอ้พี่น้องเอ้ย
ตัวหนึ่งตัวใหญ่เนี่ยตัวหนึ่งใหญ่
เอาสุกโชครับลาบ
เช้านี่ตัวใหญ่
ขึ้นเฮือนบ่
นี่ซ้ำตัวนี้นี่โบมันก็อยู่ในนี้
ซ้ำนี่
โดยซ้ำตัวนี้เลยแต่ชนิดเดียวกันนี่แหละ
ปอ อันเดียวกัน
อันเดียวกันช่วงที่ตัวนี้อันที่เป็นตัวตัวพัวตัวนั้นตัวเมีย
เออผัวกับเมีย
โดยประมาณนี้แหละ
โอ้เพิ่นมาให้สุกเนาะ
ถูกคนละไม่ได้คันว่าเออมันอยู่ในนี้นี่แหละคนก็ไปเองดอกไปเลยเด้ตัวใหญ่ก็ไปแล้ว
อืม เลยซ้ำอยู่โอ้
เออคนมาให้เห็น
เพิ่นมาให้เห็นเนาะ
โดย
เจ้าที่เจ้าทาง พี่น้องเอ้ยเปิดภาพขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ น้องน้องเพิ่นจักพักเดินหยังนะเอ้าจิตสบายดีสบายดีเป็นหยังเนาะจะตกใจแท้นี่ มาผีมาผีอยู่เป็นหยัง ฮะ ฮะ
โอ้ยมันโอ้ยทางไหนหมดเลย
เช้านี่โตใหญ่ได้อเช้าเลย
เฮ้ยโอ้งู
อือ
โอ้เบิ่งดูน่ะ
อย่าไปอยู่ใกล้เด้อ
อือ
โอ้โห โอ้พี่น้องเอ้ย
เงินคำน่านได้
เงินคำได้โชคไอ้นี่ใด
ตัวตัวตัวไงมาตัวน้อย
เมื่อนตก ตกใส่บ่ตาเหมือนน่ะเนาะโอ้งูเขียวพี่น้องเอ้ย ไปจังใดมาจังได้อันนี้มาให้โชคให้ลาบบ่เนาะ
เดี๋ยวเลยงูที่เลย
ถึงได้พี่น้องเอ้ย โอ้หายใจวาบก็
คำมาคูณเออคำคุณมุนคุณเด้อ
เอ อคำคุณหนุนขึ้นบ่แม่
นี่นี่ยังเด็กง่วงง่วง
โดยเพื่อนละมีพาหังพามี
โอ้พาหังพามีดี
โดยกินตอนนี้เด้
เนาะ โดยเอาสบายดีเด้อ
โดยสบายดีลูกสองโตแล้วลูกสองโตแล้วงูนะ
โด ย โอ้มาสองตัวแล้ว
โดยมาเช้านี่โตใหญ่
ขึ้นเฮือนบ่
นี่ซ้ำตัวนี้นี่โบมันก็อยู่ในนี้
ซ้ำนี่
โดยซ้ำตัวนี้เลยแต่ชนิดเดียวกันนี่แหละ
ปอ อันเดียวกัน
อันเดียวกันช่วงที่ตัวนี้อันที่เป็นตัวตัวพัวตัวนั้นตัวเมีย
เออผัวกับเมีย
โดยประมาณนี้แหละ
โอ้เพิ่นมาให้สุกเนาะ
ถูกคนละไม่ได้คันว่าเออมันอยู่ในนี้นี่แหละคนก็ไปเองดอกไปเลยเด้ตัวใหญ่ก็ไปแล้ว
อืม เลยซ้ำอยู่โอ้
เออคนมาให้เห็น
เพิ่นมาให้เห็นเนาะ
โดย
เจ้าที่เจ้าทางบ่ยักไงเนาะ
โดยโดยโดยไปแล้วลูก
พุ่นโดยสบายดีเด้อน้องๆเด้อ
อ่า ปัดคนใหม่เห็นก็เห็นได้
โดยพากันหุ่มมาเบิ่งงูพี่น้องเอ้ย
มาเห็นแล้วก็ได้ สองโตเนี่ยคู่นึงนะมาเช้า
โอ้ ยนะพี่น้องเอ้ย
ตัวใหญ่
คู่หนึ่ง
ตัวใหญ่ตัวนึงตัวหน่อยตัวนึงอันนี้ตรงที่เป็นตัวเมียตัวพัวอันนั้นตัวเมียตัวนั้น
โอ้
ใหญ่เนาะเนาะหม่ำ
อ๋อ มาสองตัวระวังเด้อล่ะเด้ออย่าไปใกล้เด้อยันซับเด้อ
เอออย่าเด้ออย่าไปไก่มาเด้อ
เออเพิ่นมาให้โชคให้ลาภก็จริงเด้ก็คือปอกใจบ่ได้ได้
โดยเงินคำไหลมาเทมาแล้วยังว่า
อืมเพิ่นให้มาให้โชคให้ลาภพี่น้องเอ้ยโชคโชคเนาะเฮงๆรวยๆพี่น้องเอ้ยเอามื้อนี้ก็มื้อวันพุธพี่น้องเอ้ย
เออ โชคแล้ว โดยโดยโดย
เลขงูเนาะอ่า
หลักศูนย์อะไรลูก
ศูนย์บ่เอาคือว่ารักศูนย์แม่
โดย อ้าวนี่เด้วงด้วย
<laughs> ศูนย์หยังเอาศูนย์หยังเอา
เอาก็ไปจักคือกันแหละแต่ว่า
พูดพูดว่ารักศูนย์สองเนาะ
โดย
อ่าศูนย์สองเลขหยังละบัดนี้บ่จิต
เพราะว่าเนาะ
โดย ขี้เข็บเออออกไปแล้วเนาะทิศก่อนพี่น้องเอ้ย
สองเล็กงูมัน
อืม พี่น้องเนาะเลขงูแม่อุษาเพิ่นว่ามามื้อนี้น่ะส่งโตแล้ว
ช่องโตนี่แล้ว
ตัวน้อยตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย
โดย ตัวใหญ่ก็ไปแล้ว
อ่า มาให้โชคให้ลาภบ่โอ้นี่
แล้วโตโตน้อยมาอีกแล้วได้คอมาเลย
เห็นแล้วพี่น้องเห็นคักแล้วเนาะ
ได้คอ ยาตามลำพังคนนอก
โอ
คนไปไป้เอง
พูด โอ้พี่น้องเอ้ย
ตีคนนอกตีต้นคน
ไปแล้วไปแล้วพี่น้องเอ้ย พูด
การ
พูด เห็นบ่พี่น้องเห็นอยู่บ่อืม พูด เย็บไปทางไหนโอ้ลงน้ำ อ๋อไปแล้วไปแล้วบาดนี้ ไปแล้ว
นี่ นี่นี่นี่
เฮ้ยมานี่บ่
นี่นี่นี่มัน
โอ้นี่เด้
ไปแล้ว
ขึ้นลักเลยเนาะ
โอ้
เฮ้ย โอ้ หมูมีเอ่อตีนก็ขึ้นได้เฉยนี่
เอาขึ้นไหนบ้าง
โอ้
เอามันมันมีตีนมันเนาะมีตีนเนี่ยจะบอกไม่มัน
เฮ้ยตีนมันนะ
ไม่มันอยู่ตรงสีขาวนะ
โอ้เกล็ดทองมันนะ
โดย
โอ้
เป็นหัวเป็นยัง คือหัวงูลิ้
โอ
งูเขียวอ่ะ
งูเขียวเนาะ แต่ว่ามาสองเทื่อแล้วที่หำมานี่
โดสองตัว
โอ้พี่น้องเอ้ย
ตัวหนึ่งตัวใหญ่เนี่ยตัวหนึ่งใหญ่หนึ่ง
เอาโศกโศกลาบลาบเนาะเพิ่นบ่มีบนชนบ่ต้นไม้ใบหญ้าเพิ่นตัดออกเบิดเลยเนาะ
อยู่ป่าก็ไม่อยู่
อยู่ป่าก็มีแต่ว่าเพิ่นบ่ไปบาดที่นี่
เพิ่นอยากมาเฮือนเฮา
ป้าโธ่เนาะสองโตพี่น้องเอ้ยให้โชค
เพิ่นอยากมาเบิ่งเฮือนเฮาเด้กันนะ
อืมมาเบิ่งเงินแม่อุตสาเพิ่นก็ได้ให้โชคเนาะเอาจ้าเอ๋ อ่าอย่าไปใกล้เด้ออีหล่าเด้อ
เอ๊ะ
สองตัว อ่ามื้อเช้านี่ตัวหนึง ตัวบักใหญ่แม่อุตสาเพิ่นว่า เออไปอีกแล้ว เฮ้ย เอ้าบ่ได้เด้อได้นั่น เอออย่าไปใกล้มันเด้อ อ่าซับปอกหำบ่ได้เด้อเนาะ ฮะพี่น้องเอ้ยเว้ามาจนสี่นาทีพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮ่าเพลินเลยคันได้เว้าแล้วก็ได้พี่น้องเอ้ย เอาคักแน่ เอาเนาะพี่น้องเนาะ กราบทักทายสบายดีครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี อีกเทื่อหนึงเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าสิเป็นเนาะพ่อพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยต่างประเทศนำก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ของบ่าวเวียดบ้านเฮาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะพบพ้อกันอยู่บ้านอยู่เฮือนแม่อุษาคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ ป๊าดโตจังได๋ไงบ่นะ ป๊าดโต รุ่นโชคใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้โตพี่น้องเอ้ยงูมาขึ้นบ้านแม่อุษายังบ่ทันขึ้นบ่หรือยังไดเพิ่นว่ามานี่สองเทื่อแล้ว โอ้ยังอยู่บนเก่าเนาะโอ้ เอออยู่บนแต่ว่ามาสองตัว รอบเช้าน่ะตัวน้อย อ่ารอบเช้าน่ะตัวใหญ่มารอบนี้ตัวน้อย อ่าตัวน้อยตัวใหญ่เนาะคู่ผัวเมียภรรยาพี่น้องเอ้ย
แม่นแล้วเนาะ
อ่ามาให้โชคให้ลาภ
โชคให้ลาภวันยังก็บ่ได้เคยลืมเลย
เนาะ วันพุธเนาะ
โอ้ยเด็กออกแต่แท้พี่น้องเด็กลาวเด้อ
อ่าเอ้ยคบแข่งกันได้อีนี่
มาข้าง
บักสร้างนะเฮ็ดหยังนี่เบิ่ง อ้ายสวบแข่งกันไหมจะว่าเลขเพิ่นนี่ไปยักแล้วบัดนี้ <laughs> คือหยอกกันแห้งแท้เนาะ
เด็กม้างู
เออเรียกมาเรียกงูว่าซั่น
มาเล็ก
โอ้ยอยาอยาอยาเนาะ
ไปข่อยจะไปเฮือนน้องเตี้ยก่อนเด้อเฮือนน้องเตี้ยก่อน
ไปแล้วบ่ เอ อเดี๋ยวอ่าจบหันแล้วก็สิพากันออกเลยบ่
ออกไปหากินข้าวกินน้ำเลยเนาะ
เอาเด้หันกับข้าวนี่เด้
ให้กับข้าวนี้ มันเป็นอาหารแบบใดอาหารตามนี้บ่ค่อยเป็นใดได้มาเดี๋ยวนี้ในปัจจุบันนี้มัน
อืม อ่าครบทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่า
ยังมันเสียบเสียบปาก
แต่ว่าเสพจิตเสพด่างนิดนึงอ่า
เออกินน้ำบ่ได้ใช่บัด
เสพปากลำบากท้องเออ ก็โหดอยู่อ่าแซ่บอ๋อทั้งนั้นเพิ่มมานั่นบ่หม้อหุงข้าวให้เราอะเนาะอู้
โอ้
โชคใหญ่แต่ว่าข่อยก็พุ่นแหละถ้าเบาต้าเพิ่นเข้ามาพุ่นแหละอ่าจึงได้ออกไปเนาะ
ไปไป
โดนละพี่น้องเอ้ยบ่ได้พ้อกันมื้อนี้ก็พบพ้อกันเพื่อนแม่อุษา โดยโดยโอเคโอเคสบายดีเนาะอ่าเดินทางทางวจิตเพิ่นก็ได้อย่าลืมไม้กันส่งกันชันเด้อบ่ได้เอาไปส่งได้
สบายดีเลยเนาะ ฮะ
อ่ากันส่งกันชันเนาะหมวกกันนมกันนอกเอาได้
ไปเลยไปเลยไปเลย
ข่อยย่างไปส่งบ่ไหวไกลเติบกว่าสิว่านี่
ไปเจอเจอบ้านน้องเตี้ย
ซีหนึ่งพุ่นละ
ไปเด้อไปเด้อไปเพื่อนน้องเตี้ยกัน
โดยโดยลูกขอบคุณใจละลายลูกเด้อ
พูดเนาะทางเฮือนน้องโม
ทางตลอดปลอดภัยลูกดีมีแห้ง
อ่า จักเพิ่นได้โชคไงหยังละมื้อนี้พากันไปเบิ่งเนาะแม่อุษายังโชคไงกว่า อ่างูเขียวพี่น้องเอ้ยขึ้นบ้านโอ้ยมาสองเทื่อสองรอบแล้วว่าซั่น อ่าเปิดกล้องแบบเร่งด่วนเมื่อกี้นี่เล่นจวดจะฟาดยาว อ่าโก เนาะ
ไม่ได้ยังเป็นกงแท้ไม่ได้ไปตัดมือปะ
บ่ตาเมื่อป้าเลย ยังเอาแล้วน้องเอ้ยบ่โดนดอกฮอดดอกชำบ้านโคกนี่ไหม
อ๋อเพราะว่าคนก็ไปป่าแล้วเนาะบ่ตาก็ไปแล้วเด้
แม่นเพิ่นเลยปะได้แนวใด
อ่าไม่ได้ไปป่า
แต่ยาดอกมื้อนั้นนะงูเขียวซับเพิ่นมื้อน่ะออกเลขงูหลีสองโตมันก็ได้
บ่ นั่นเห็นบ่นี่ก็คือเขาเพราะว่าคืนเมื่อวานนี้เนาะคืนมื้อนึงนี่แหละมันออกอันนั้นเด้ออกอย่างก็
เออ เออ เด้อ
เออออกงูออกงูเลยแล้วก็ มาออกไปเด้ ออกไปทางว่าแล้วมันสิกลับตัวเก่าออกงู
อืม ออกเลขเสือเนาะเอ่อวันจันทร์ออกเลขเสือ
แม่นแม่นแล้วแม่นแล้วแล้วมื้อนี้มันจะเอาเลขงูอีกลูก
เออ
มื้อนี้อะไรก็งูอีกแล้วกันบ่งูก็ได้ประมาณนี้แหละไป
ถ้ามาตามมือปะกะอารมณ์
เนาะ
แล้วประมาณนี้บ่เคยออกตัวเก่ากลับตัวเก่า
นี้อารมณ์ยักษ์เลยมึงอะ
หน่อยโอ้น้องอ่าใช่เอารถเจ้าเมื่อ
เด้
โดย
ให้เมื่ออยู่บ่เมื่อนะบ่เอาไปขายบ่เออ <laughs> มือมากก็บ่เวียนเลยเนาะครับมาให้พี่น้องเลย
โดยลูก
อ่าโตแต่ว่าส่งโตติ
โดยช่องโตมาเสาโตใหญ่ลูก
อืมแต่ว่าแต่ว่าบ่ได้ขึ้นเฮือน
บ่บ่ได้ขึ้นได้เพิ่นอยู่ในอ่างอันนั้นแหละอยู่ในอ่างอันนี้
โอ้ เออมามาวนเวียนแถวนี่
โดยมาเช้านี่อยู่ในอ่างสุดท้ายหั่นเด้ แล้วต่อมากะ
อ่างนั้น
โดย
พ่อกินนี่อยู่อ่างนี้
โดย
นี่อยู่บ่อนพานนี่พี่น้องเอ้ยเออ
เป็นผัวเป็นเมียกันนั่นแหละ
ผัวเมีย
กันโดย
จอดเรามาตามหาเมียจักเนาะ
นั่นแหละจึงว่าเพิ่นนั่นแหละสิดินจิดอนนี่แหละเอ้ยบ่ได้เฮ็ดเพิ่นดอก
เมียงจะไข่ยังนะบางใหญ่ๆนะไข่ห่านบ่หรือไข่นกกระจอกเทพนะ
ในใจ
ทางอันนั้นฮะ ห่านมุนคุมหลุมอยู่ฮะ
เอาจักยังว่า
หินน่ะนะ
หินบ่บ่แม่นไข่นกบ่เจ้าไข่พญานาคบ่จัก
บ่
เออไข่นี้อาจารย์
อืม
คือมุนแท้เนาะ อืมพี่น้องเอ้ย
โศกโศกแล้ว
โศกโศกเนาะ
โศกคำเวอร์ไหลมาเทมานั่นแหละ
โดยไปมาที่มาเนาะลังมาพี่น้องเอ้ย
แม่อุตสาหกะทำนี่แหละไป
โดยเพราะแต่ก็ด้วยความบังเอิญเลยได้พี่น้องเอ้ยงูเขียวสองตัวมาบ่อนเดียวเนาะ มาบ่อนเดียว
ไปได้
มือเดียว
ไป
เอออันนี้คือกันถ้าว่าบ่พากันต้องอันนี้ก็สิอยู่โดนอยู่แต่ว่าอันนี้ก็โดนเติบแหละเฮาจังเห็นเนาะแต่ว่าไปขึ้นเสาใดก็บ่กล้ากินนี่
คุณคือชาวน้อย
เสาน้อยยังสูงนะ
เออ
เออ
ละขัวนะ
ละขัวเจหั่นเนาะ เออพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาให้โชคให้ลาภไปดี อืมจังได๋เจ้าบ่ได้เมื่อเบิ่งข่าวดีบ่อีหล่ะ เห็นบ่เพิ่นนำข่าวดีมาต้อนฮะ
เออนั้นอย่ามาไปดู
อืมเพิ่นเพลงแม่อุษาเพิ่นว่า
อย่าไปเล่นอันนี้เด้อนี่เด้อ
อ่าอย่าพากันเพื่อเด้อยันมันล่ม
นี่เออนี่คนเที่ยงแล้วลูกเอ้ยอันนั้นแม่บ่ให้อยู่หั่นนะ
เออแต่ว่าตอนนั้นระวังเลยเพิ่นยังทันได้ก่อ
เออตัวนั้นเท่าไหร่
แม่นแม่นต้องอ่านั่นข้างแน่ให้บัตรเพิ่นสิตั้งให้เพิ่นนี่เบิ่งใหม่
โดย
อ่าหลายคู่หลายคนมาต้องมาซูนเนาะ
ใกล้เด้อ
อ่าพี่น้อง <laughs> เอาทั้งนั้นก็ดีมุกดีใจนะเนาะทั้งบ้านเฮือนแม่อุษานี่ก็ไวพี่น้องเอ้ย จวดจัดฟาดยาว เพิ่นให้โชคให้ลาภแม่อุษาวะ <laughs> พี่น้องเนาะ บุญทั้งนี้นอนกัน สร้างคนพักเบรกเนาะรอบเที่ยงพี่น้องเอ้ย อ่า กระท่อมทำใจพี่น้องเอ้ย อ่าพี่น้องหันหน้า หันหน้ามาเนาะพี่น้องเนาะมุมนี้อีกพี่น้องเอ้ยโอ้ยเมื่อยเว้าก็บ่ถึกขอถึกความบาดนี่พี่น้องเอ้ยสั่นดอดๆแดดๆอยู่ อ้าวตื่นเต้นงูเขียวเข้ามาบ้านมาเฮือนแม่อุษานี่บ่เนาะพี่น้องเนาะ โหมาแต่ทางนั้นก็ได้บาดนี้ น้องตาฮ้อนนี่เจ้าอยากยังน้องตา อยากอยู่บ่เนี่ยเย็น
บ่บ่อยาก
ๆเผื่อเจ้ากินไว้ดอกมื้อนี้อ่าเจ็บท้องเนาะ อ่าเป็นมือของผู้หญิงที่โหดร้ายที่สุดยังอยู่
มันว่าสบายดี
สบายดีพี่น้องเอ้ยฝนมาแล้วยุ่ยๆเฮ็ดคือคนมีจิตมีใจขับรถน่ะเบิ่งนั่นก็ได้โอ้ยพี่น้องเอ้ยเมื่อยน้ำบ่ตาได้ปาด เนาะพี่น้องเนาะเมื่อยเด้ เอ้าพี่น้องเอ้ย ได้เบิ่งหาบอลตั้งกล้องตั้งอันนี้จะเจือก่อนพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย อ่ะมาพี่น้องเนาะ อ่า บอต้าเพิ่นก็มาเลย อ่ะบ่เหยียดว่า นั่นแหละเนาะว่าสิอ่านเบิ่งมิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยทาง บ้านทางเฮือนสาวต้าเพิ่นก็ถือว่า หลายพี่น้องเอ้ยในการเลี้ยงลูกเนาะในการเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้านี่โอ้ยเพิ่นก็แนะนำมา ถือว่า พี่น้องจนเซ่พุ่นแหละ เอามื้อใดได้ขึ้นไปเดี๋ยวสิให้เราอ่านนำเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละอ้าวเต็มจอเธอเลอะทะละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าการอ่านก็จักสิถึกบ่ถึกพี่น้องเอ้ยเอ้า ขอเซ็นไว้ซะก่อนมื้อนี้มันคือสีนสั้นทั่วเลย มีอุตส่าห์ได้ยังก็กินแม่มื้อนี้
โอ้ยกะทอดไข่ได้ลูกเขากินนะเด้เพิ่น้เออเพิ่นกินแล้ว
โอ โอยก็โอยคักโอยแน่ดีดอ
กับเมียนมะเขือ
โอ้ยเนาะ
กับปิ้งไก่บอดแซนเมื่อวานนี้
ปิ้งไก่เบาแสนอื
โดยอุ่นเพิ่นนี่แหละ
ม โดยโดยโดย
กินแล้วแล้วลูกกินแล้วเรียบร้อยแล้ว
กินได้เรียบร้อยเนาะ
โดย
เฮ้ยแต่
และมื้ออื่นนี่จังไดบ่นี่บ่ฮู้กัน
เอ่อ อืม สั้นๆนะได้ว่าอยากเข้าแล้วแม่อุตส่าห์ก็บ่ยอมเข้าเนาะพี่น้องเนาะชมว่าประเทศเวียกช่วยเล่าลีดอนี่
อันนั้นนี่ว่าแม่ก็
เอาเอาหยอกแซวกันไปพี่น้องเอ้ยพอได้ยิ้มได้หัวเนาะ
โดย เออนั่นแหละยังว่าบ่ว่าหยังดอก
ยังอยู่ชื่อเป็นแท้นี่
แม่บ่ได้หาหยังดอก
ทุบมันทุบนี่อยู่อ้าโธ่ จึงได้ความรู้สึกเห็นงูขึ้นมาเฮือนเมื่อกี้นี่
เออก็อยู่นะฮันเนาะอยู่แต่อยู่ในที่ดินนะเนาะอืมแม่น
สองสองรอบอ่าสองรอบเป็นอะไรความรู้สึกคิดว่า
อาคิดไปได้แม่ว่าทงเงินทงคำลูกเอ้ยนั่นได้หรือว่าเลขก็บ่ฮู้บ่จักคือกันเรื่องนี้เพราะว่ามันเคยออกตัวเก่าเนาะ
อืม เอ่อออกแล้วครับมาออกอีกสิบ่
เอาออกแล้วออกอีกออกแล้วออกอีกสมมุติว่าออก
พดนะกรุ๊ปนะเนาะโยงไม่ใช่กรุ๊ปอันนี้
อ่าสมมุติว่าออกงูมื้อนี้เนาะเออมื้ออื่นก็ออกตัวอื่นเลย
เลย
ปัดสมมุติว่ามื้อนี้มันออกอีกตัวงูนี่ก็ไปอยู่นี่
อืม แม่นแม่นเพอมันมันเคยซ้ำพี่น้องเลย
อ่ามันเคยสั่นได้ โดย
คือมื้อนั้นแหละเนาะอ่าวอต้าเพิ่นเอาลงไป
นั่นแหละยังว่า โดย
คลิปอ่าลงไปที่เฮือนน้องชุดใจเนาะ ก็ เอฟ ซี เพิ่นมาเม่นหลายหลายเลยนะซื้อเด้อเลขงูว่าซั่น
โดย น่ะเห็นแล้วบ่
อ่าเพราะว่าเห็นงูเนาะมาให้โชคให้ลาภเพิ่นก็พากันเม่นก็มากันสนั่นอยู่พี่น้องเลยอันนี้ก็อาจจะประมาณนั้นพี่น้องเลยเพราะว่า
อืมเห็นแล้วบ่
สองตัวคือกันอ่าเหมือนก็มาสองตัวผัวเมีย
โดย โดย
อ่าตัวหนึงอ่ะตกใส่เชิงบอต้า
โดย
อ่าตัวที่สองก็ขออนุญาตนะบอต้าเพิ่นกำลังเข้าห้องน้ำอ่ากำลังทำธุระธุรังแม่นแต่ว่า
โอ้ ตัวน้อยตัวใหญ่
ตัวใหญ่นี่ตกทางหลังแต่ว่าบ่ถือตัวใหญ่มาก่อนคือกัน
โดย
อ่า แต่ว่าอันนี้นี่
อาชูเฮ็ดหยังนะหั่นฮะ
อืมจังได๋ทางนี้แต่ว่า
เออ
ตัวน้อยมาหลังคือกันนั่นก็ได้
เล่นหั่นนั่น เอื้อยอยู่นะหั่นนะมัมอย่าไปยืนลูก
<laughs> บอกลูกเพิ่นเนาะไว้ไอ้
อืมนั่นยังว่า
เจาะพุ่นโอ้ยังบ่ตาได้ลูกแล้วบ่น่ะ
ไก่เพิ่นลูก
กินฮอดบอต้าเหรอวะบางหัน ก็น้องเพิ่นแล้วกินฮอดบอต้าเหรอบอต้าไปใช้ว่าซั่น
ไปใช้เด็กน้อยติดหันออกมาได้ละ
เออ เอ๊ะบ่ได้ชื่อกันแล้วมาต้อนข่อยบ่สบายดีไปใช้กินนี่
สบายดีสบายดี โอ้ยไปนอนเว้นกินเนี่ยไปลักลับไปเนาะโอ้ยว่า
อืม
ช่วยเมื่อ โอ้ยเทียนแล้วดีว่าตายแล้วนะพี่หมอื
อ ม เขาบ่เซียนก็พูดเพิ่นไปเฮือนอ่านั่น
น้องเตี้ย
เตี้ยว่า
เป็นน้องเตี้ยแล้วก็สิออกหากินข้าวกินน้ำเพิ่นว่า
กันแล้วนี่ก็จะไปเบิ่งดูนี่ก็จักเล็กจักหน่อย
เลย เมื่อกี้นี่พอตาเอ้ยป้อสุกเป็นสุก
สู้สู้บ่
อืมโชคอีกแล้วนะ
งู
ฮะ
ทรงโตคือกันกับเจ้ามื้อนั้น
อืมโชคอีกแล้ว
สิไปใช้มานี่นะ
อ่า
อืมโชคอีกแล้วได้สิที่เราจะเรื่องเงินเรื่องคำอีกแล้ว
โดย
แต่ก็เล่นยาหัวโดนชิดช่วงผมใช่คือมันนั่นได้
เป็นอะไร
อ่าก็แล้วแต่ดอกว่าแม่ก็
แม่อุตสาห์จัดการให้ชิดช่วงผมให้มันอ่ะ
ฮะ เฮ็ดยังแม่
อ้าวก็ว่าแม่ว่าหั่นเด้แต่มันมันแบบว่าหัวละนะภาคละเนาะก็
อืม
ไผ
บ่คิดว่าแม่ก็เบื่อหั่นเด้ตอนนั้นหั่นเด้
อืมผักล้านที่บ้าเนาะเรา
อืมฉันน่ะบัดสุดท้ายอันคันว่าแม่งก็เบื่อน่ะคิดตำลังว่าเออต้องแม่งก็เบื่อว่ะก็แม่นอีหลี
อืม อืม
เนี่ยที่เว้าคิดได้
หัวล้านชิดชิดทรงผมใช่
โดยปัดลูกก็เมื่อแล้วเด้สิบอกนำผู้ใดบัดนี้หั่นน่ะ
อ้าว โอ้ รับรองแม่งกระเบื้อ
บ่เลย
โดย
อื
อ๋อแม่งก็เบื่อ
กินฮอดบ่
ม
หืมคือได้ยินข่าวกินฮอดบ่
บาดอ่าเห็นเห็นเห็นงูนี่สิเป็นเลขหยังซะ
โอ้ยจะสิไป
อากา
เอ้า
บ่ายเด้อปักไผ่เด้อ
เออลองเบิ่งลูกเอ้ย
งูสองตัวเป็นเลขหยังบาดนี่เนาะ
อ่ะ ถอกขี้เข็บไปแล้ว
เอองูขี้เข็บติ
อืม
ว่าไปพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามาบ่อนเดียวแล้วบ่ตาตัวใหญ่มาก่อนคือกัน
อืมอืมตัวใหญ่ตัวน้อยใด
ตัวใหญ่ตัวน้อยกันมื้อนั้นนะ
ซองเชื่อเลยละน้องเราเมื่อเช้าเมื่อเช้านี่ก็เห็นหมดละ
อืมตัวใหญ่ตัวน่ะฮะ
เออ แต่ว่าอันนี้มาอีกตัวน้อยอันนี้คือกันกับเจ้ามื้อนั้นเลย
อันนี้ช่วงที่เป็นตุ
อืม
อืมเพราะว่ามันออกไปแล้วเสือแล้วก็งูไปก่อนนะเด้
อืม อืม
แล้วก็เสือเสือแล้วแล้วก็
อาจสิกลับมาอีกเนาะ
มางูอีกมันเคยเท่านั้นเด้ปกติ
อืม
เฮ้ยนะ
แบบนั้นหะนะ
อ่าเอาเอาพี่น้องเอ้ย
อ้าวแต่พี่น้องเอ้ย
ก็แล้วแต่ดอกว่า
อ่า
แม่ก็บ่ได้มีเงินซื้อดอก
ใส่เม่นเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะอ่า
แล้วไป
บอกแน่พี่น้องเอ้ยว่าเป็นเลขหยัง
เด้งไหมเรา
เลขหยังอีละ
อ่ะ
ติดบอต้าอะไรได้พี่น้องเอ้ยผู้นี้ <laughs> คอยเบิ่งคักล่ะ
เออมาเบิ่งน้องเบิ่งยังหั่น มาเบิ่งน้องน้อยเบิ่งดูหั่น
อ่า
น้องผู้หญิงบ่
เอ้ยยิงแล้ว
ให้ได้น้องน้อย
อืมก็ไปแล้วเพิ่น
เออลูกบอต้านะอืมน้องเงินมาพี่น้อง <laughs> โอ้น้องมินนี่หลายลูกเจ้าของชื่อน้องเงินมาเนาะ
น้องเงินมาน้องเงินมี
น้องเงินมีน้องเงินมั่ง น้องลังเงิน
โอ
อ่ะพี่น้องเอ้ย้ มาว่ากันไปดอกชื่อเพิ่นน่ะน้อง
โอ
อ่าพอใส่น้องมินนี่เนาะว่าตาเนาะเอ้ย
้
น้อง
มินตาเนาะต่อมามินนี่
อ่า
ต่อมาเงินมา
อืม อืม
อ่าสามชื่อละ
โอ้ยทางแล้วโป๊ะเลยบ่น
ไอ้สร้างเพิ่น
อันใดลูกเอาเพิ่นน้องมัน
พักเที่ยง
โดยจะได้เพิ่นก็มาดอกยังนอนอยู่แหละพักซะก่อน
พักเที่ยงเช้าเมื่อยเช้าแค้นก่อน
เมื่อวานก็แบบนี้แหละเพิ่นพักผ่อนนั่นแหละ
แบบ แต่ว่าบอต้ารถไปอยากกินน้ำเย็นเด้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
บักลาเอ้ยมาแม่ลูกมาแม่
<laughs> ห่วงน้ำหมูน้ำมาพุ่นเนาะเออ
มึงแม่บักกะมานะ เอาบักลาขึ้น
ลูกเจ้าคือว่าสองสามคนบ่แม่ เป็นห่วงมันได้หมาน้อยนะ
นั่นแล้วจึงว่า
มันบ่ได้ไปใช้โอ้ย
มันลูกเอ้ย
อืม
ห่านเห็นบ่เห็นแม่อยู่นี่มันอยู่ขึ้นคือกัน
เออเห็นแม่อยู่นี่จะขึ้นคือกัน
อยู่ขึ้นคือกันกับแม่
เออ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 
เอามาเอามันแม่บอกบอกบี
เออ
โอ้ยเบิ่งหน้านี่ตนมันเด้
เออ ผู้ใดบัดนี้
นี่นี่พอว่าพอว่าพอว่า
ไผอ่ะ
เขา
เออมากินข้าว
เอ้ยบุญ
อะไรวะ
โอ้ยเพิ่นจับเด้อ
หมวกกันน็อกกูไปใช้
หมวกกันน็อกกูบ่ใช้ลากสามหัน
เนาะ
อ่า
ลากถามไม่ได้
เขียนใบสั่งเล็กน้อยนี่ได้ บ่ยันเขียนใบสั่งบ่ <laughs> ลากสามเพิ่นก็ได้ ไผก็ไผเบาตานะ ฮะ
รายงานด่วนไป
ชื่อหยังแน่หั่น
ไปช่วยนะ แหน่
แม่นย่างอันนี้แม่นย่างแม่นย่างขูดมันเป็นยังหมดแก้ม
เออป้า
ไปไปถาม
มา
ฮะ เออก็ลิ้นมันได้ซะ
อืม
จนหมดมั้งนะ
ไผก็ไผก็
ใช้มันยังเห็ดมาคู่
มาคู่แก้ม
เอาลิ้นมันหยอกมัน
หยอกก็มา
ยาแห่งกระติกแม่เว้าไล่เถื่อแล้ว
อืม
เออยายานางมันก็จับ
ก็แหละเด็ก
ตีมันได้ปุปุแบบนี้เด้
เด็กน้อยเด็กน้อยเนาะ
เพิ่นเคยเด้ตอนเช้าแล้วเอา
ปูนมาแล้วก็ปูนนั่นเขาลงเตี้ยนะ
อืมจังจังว่าเด้อ
เพราะว่าเพิ่นคือว่าทางปูนได้วันนี้นะ
แม่นมีปูนบ่เสียนะเอาปูนมา
ก็สิบห้าแล้ววะเนาะ
หกสอบว่าซั่น
อันอันนั้นมันอันนี้เด้อันตังมันยังก็วันที่สิบห้าแล้ววันไหน
วันที่สิบห้าตั้งเสา
โดยแม่นแล้ว
สองเสา
ฮะ
สองเสา
เอาก็แบบน้องแบบน้องอันเอ่ยโมเด้แบบน้องโมเด้ลูก แบบนั้นนะเฮือนแบบนั้น
นั่นแหละบ่
สองสันเนาะ
ไอ้ยังเว้ยไปเห็น
<laughs> เอาจังใดก็พูดแหละพี่น้องเอ้ยยังสิไปเฮือนน้องเตี้ยอยู่ แต่ว่าเฮือนอ่านั่นเราได้ขายดีเป็นพิเศษแหละเบิ่งคักแล้วมื้อนี้
เอาอยู่ห่างกับเขาไอ้นี่นะ
มีหันกับเขาลูก
อาหารกับข้าวอาหารตามสั่งเนาะ
ได้แบบนั้น
ต้องเขียนป้ายไว้โลด
บอก
ห้านอาหารตามสั่งสาวโสดลูกสอง
จบ
แม่นบ่
โดย
อ่า
ได้บ่พอเพิ่ม หืมบอกยันว่า
คือได้ยินมื้อนั้นอ่าน้องเพิ่นว่าว่าเจ้าคือพ่อเพิ่นบ่ ผู้นี้บ่หรือผู้นั้น
ทั้งโถงนี่เราว่า
เออ
เราว่าพอเรานั่นนี่
เออคือพ่อเฮาแท้ว่าซั่น
เออพอพอจะเตี้ย
แต่หน้าตาคือกันแต่ว่าเตี้ย
เออ
นั่น
คันว่าบ่ต้าเป็นพ่อสิเอาบ่อีล่ะ
เอาบ่ ทำเอาเมื่อดำหน้าช่วยบ่าวผมเด้อ
จึงคอยมาเป็นพ่อบ่นี่
มาเอา
<laughs>
ลูกลูกหับแล้วแล้วแม่ชิหับบ่บ่นี่
เออหยอกกันนี่แหละเนาะหยอกว่าเที่ยวกันพี่น้องเอ้ยบ่ติบ่ว่ากันบ่นัวหัวม่วนกันไป ตัวผู้ใดเอาบล็อกนั่นขึ้นนะแม่อุตสา เอาลงเด้อย่อยตกใส่ได้ฮะ เออบล็อกเนาะเว้าบ่ได้เด้
จริงอยู่
อืม มีหยังโอ้ย
หนู
มันเยอะมักหยอกได้
ไปไง
โอ้
มักหยอก
พี่น้อง
เด็กน้อยเขาก็ตื่นแล้วมันบอกยังอยู่แล้วว่า
นั่ง เว้าพื้นเว้าเพนกันแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ บ่ได้ไปทางใดดอก แบตบ่อยากเต็มปานใดมื้อนี้มันเลยอยากอืดๆแน่ในการเว้าการจามันอยากสะลึมสะลือ
อืมโอ้ย นะหน้าบ้านนี่ก็ยังกองหนึงเท่านั้นแหละนี่อะไร
เอ่อ
เอออิฐยังกองบางใหญ่
น่ะ ป่าตายแล้วเขาพูด
อื ม
ทางหลัง
บ่าว
อืมอืม
ก็กองหนึง
งามเลย
โดย
น่ะ
ก็พอดีเลยแหละ
นะพี่น้องเนาะ เอ๊ะบอต้าน่ะน่าอันอยู่
คนเพื่อนเพื่อนปลาตาย
เอ้าบอต้าถามก่อนจักหน่อย
เออ
อ่ามีทางสิไปอีกบ่เฮามื้อนี้
เอาก็ไปเฮือนน้องเตี้ยแล้ว
ลูกลูกอยู่กันอุตสาห์ติ
อ่า
ไปเฮือนน้องเตี้ยแน่เนาะยังไม่เห็นครับ
อ่า จบจบจากหันไปใช้ต่อ
ฉันเข่าแล้วบาดฉันเข่าแล้วก็
อ่าสัตว์ ห้วยหน้าแม่นบ่
ไว้หน้าไว้ตาแล
เอ้
วบาดนี้ไปเฮือนน้อง
อ เอา
ไปเฮือนน้องอันนั้นเรากับเราปบครับ
เออไปเฮือนน้องลินดามื้อนั้นพี่น้องเอ้ยแล่นปุ๊บอึกกระทึก
โมเมนมาตัวได้พี่น้องเมื่อไปลีแต่ว่าเราเราแล่นปุ๊บ
โอ้ยข่อยเปิดกล้องเปิดหยังเรียบร้อย บ่อย
เปิดกระยะไฟเชื่อมเจ้าบ่ได้เอาลงเนาะ
เล่นปุ๊บจะเสียโอ้ยาแล้วว่ะ
แต่ ได้ปุ๊บบ่ลีได้มื้อนั้นนะ
ปุ๊บปุ๊บเพิ่นบ่อยู่
อ่าพอพอเรามาปลดธงแล้วก็ไปนำลูกก็จะม้อยแจ๊ดเลยเป็นอันเดียวกันเลย
ไปน้ำลูกก็สม้อยเจ็ด อืมมีไฟมาต้อนรับแล้วก็ยาแล้วว่ะ
ไฟเป็น เป็นจังไดดีมื้อนั้นว่าเพราะว่ามื้อนั้นน่ะตั้งใจว่าสิซื้อเขากล้องมัน
เขากองชื่อเขากองน้ำมาเอ้ยจิตแล้ว
ชื่อเนาะ อ่าลงไปน้องแล้วสองคนน้องเลยเนาะ
อยู่สองคนเอ้ยน้องเพิ่นแหละตะบิดก็เล่นเต้นไปพุ่นแล้วก็บ่เห็นมาเลยคอยเปิดกล้องหวดเอ่อเที่ยวเฮือนจนได้สามนาทีสี่นาทียังบ่เห็นมาอยู่ยาแล้วว่ะ
น้องเราอย่างนี้ว่าบ่เห็นลงไปดูน้องเราญาติบ่คิดว่าผู้ใดบ่
อ่า อ่า
ผู้ใดเฮือนเฮือนห้าง
อ่าบ้านจัดสรรห้าง
บ้านบ้านห้างเด้
บ้านอ่าอุดมวิไลบ่
เราอยู่หั่นแหละ
อ๋อประมาณนั้นแม่แล้วแม่แล้วเข้าใจแล้วพูดเลย
เออ
อ่าแต่อ้าวปุ๊บ ไหนบ่มาเลยจะม้อยเลยรถมามื้อน่ะ
เปิดกล้องเปิดหยังเรียบร้อยได้ชื่อเขากล้องเขายังไปว่าจะเอาไปต้อนเพิ่นนั่นแหละแต่ในที่สุดมันก็ อ่าบ่เป็นคือคิดพี่น้องเอ้ยบ่เป็นคือคิดแล้วก็เอ้ายาแล้วว่าซั่น
เจ้าก็สิปบบ่าวอยู่บ่ เจ้าก็สิปบบ่าวอยู่บ่ หืม
เจ้าเจ้าเป็นหยังกับบอต้าเจ้าคือถามหาแต่บอต้าไอ้ละเพลงเราบ่ ฮะ
แห้งน้ำหอยกินกับแลมพี่ใช่อยากกินพี่โป้น้ำน้ำผมเออใช้อันบ่าวอันผากแช่ไว้มื้อนั้นน่ะ อ้าทางเป็นแท้
เบิดแหละ เอ้ยเดี๋ยวไง
เรียบร้อยเบิดเอาเนาะ
เบิดหน่อยเนาะ
ผากทองเครือยังไม่กินน้ำเครืออยู่
อืมแล้ว
เอ้ยคลำ
เห็ดกระแลม
เอ
กระแลมเขายังบริซีม
อ กระเล่มก็มาต้อนนะบอต้าเลย
ยังบริซีมน้ำทับ
ยังบ่ได้แข่ง
ยังบ่แข็งอยู่
ยังไม่ได้แข็ง
คันว่าซื้อนี่จะว่าแข็งพร้อมบาทรถไปยักนี่
เนาะ ยังว่ายังว่าแข็งแล้วอันคนช่างแล้วนะเทื่อละสองร้อยสามร้อยนะ
อันใด อ่าเอ้ยจิตกระแลมนะเทื่อละสองร้อย ป๋า
ขายดีดิ
เออเทื่อละสองร้อยกล่อง
อ่าไปแล้วบ
เอ้ยสอง่ร้อยอันนั้น
โอเคโอเค
เล
เลยเลย
ย คือเก่า
อ่าพุ่นแล้วพุ่นแล้ว
ผมมาเข่งเนาะ <laughs> โอเคโอเค อ่าทางนั้นมาทางนี้ไปเนาะ
เก็บยังในถุงนี่เก็บยังในถุง
เอาโอเคพี่น้องเอ้ยพบพ่อกันในคลิปต่อไปเฮ้ยมันยัง
เก็บแล้วบาทละขมูลในถุงบ้าวบาทนี่
เดี๋ยวเราให้เด็กเด็ดไปจ้ะ
เบิดเลย จกออกแม่นี่ โอ้
ยังบ่ตา
ยกูไม่เห็นอันนี้เนาะมันให้แล้ว
มันยังบ่ได้
เออ เอามูลใส่ของข่อย เต็มมาฮะข่อยว่าเฮ็ดจังไว้อยู่นี่ว่า
เกี่ยวกับชีทงเสือวะตาโอ้ยน้องเตยน้อย
เบิ่งเบิ่งสิแก้ไว้ให้เพิ่นซักให้เลยก็
อ๋อเต็มมาเนี้ย
ไปแล้วบ่โอเคโอเค
โอเคว่าได้
แน่น้อยตามไปน้อยตามไป ไปไปพุ่นแล้วมันหกแน่
ต้นไม้ต้นตอกว่าฉันเนาะ เอาโอเคพี่น้องเอ้ยพบพ้อกันในคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้คือใจขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะเอา
อ่าสบายดีไหมหันสบายดีไหมสบายดีเพิ่นไหม
สบาย
สบายดีเด
โอ้ยสบาย้ดีสบายดี
อพี่น้องเอ้ยสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ยพบกันในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ทางเกียรติเองก็คือได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วพี่น้องเอ้ย เอาท้ายนี้ขอให้พ่อพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแรงกันเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ปรารถนาสิ่งใดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจมุ่งมั่นปรารถนาเนาะพี่น้องเนาะเอาท้ายนี้ทางเราเองก็คือเสขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดี